ก็จะเริ่มจากการคิดเค้าโครงงานนะฮะ แล้วก็หากลุ่มนักดนตรีนักร้อง หลังจากนั้นพอได้ครบเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็ติดต่อห้องอัด เพื่อที่จะอัดเสียงเรียงตามลำดับ แล้วก็หลังจากการอัดเสียงเสร็จปุ๊บ ผมก็ จะ มูฟไปถึงการถ่าย เอ็ม วี นอก คือถ่ายนอกสตูดิโอฮะซะส่วนใหญ่ครับผม
ทน พ่อทนเหน็ดเหนื่อย
ก็จะเริ่มจากการแต่งเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็ผสมกับการใส่เมโลดี้ไปพร้อมนะฮะ แล้วก็จะอัดทีละลายนะฮะ ก็เริ่มจากขลุ่ยระนาด แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ หรือดนตรีทุกชิ้น จะมีส่วนผสมขึ้นมาก็คือ จะใช้โปรแกรม Cubase ห้า ในการอัดเสียง พวกกลองคือภาค ริทึมทั้งหมดนะครับผม แล้วก็โดยการ mix mastering ทีหลังจบแล้วก็เป็นการถ่าย เอ็ม วี เพื่อที่จะเอา บทเพลงที่ทำเสร็จแล้วมาตัดปะต่อกับ เอ็ม วี นี้เพื่อที่ให้ประกอบเสร็จเป็นเพลงนะครับผม
พระทัยพ่อหลวงของ
แนวเพลงนะครับ แนวเพลงนี่ ถ้า ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเป็นคำคำพูดที่น่าจะเป็นหลักการของคนไทยเราก็น่าจะเป็น แนวเพลงดนตรีไทยร่วมสมัยนะครับ เพราะว่าผมจะจัดนำดนตรีไทยและก็เครื่องดนตรีสากลอย่างพวกออเคสตรามาผสมกันหรือเรียกอีกในหนึ่งคือดนตรีไทยผสมสากลครับผม
ไทย หยาดน้ำทิพย์
สำหรับศิลปินนะครับก็ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณน้องก้อยนะฮะหรือว่านางสาวคณิษฐาแสนทวีสุขนะฮะนักศึกษามหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ ก็ร่วมงานกันอย่างสนุกสนานนะฮะอย่างเต็มที่ขอบคุณมากครับกับน้องก้อยนะฮะ สำหรับ ภาพพจน์ของศิลปินนะฮะผมอยากให้ทุกคนจินตนาการถึง สุภาพสตรีใส่ชุดเดรสนะฮะกระโปรงยาว สบายๆแล้วก็ นึกถึงภาพของ คุณแพทสุธาสินี พุทธินันท์นะฮะที่ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องบอดี้ศพสิบเก้านะครับผม กลุ่มเป้าหมายนะครับผมก็จะไล่เรียงลำดับจากลำดับทั่วไปเลยนะฮะก็คือตามหมู่บ้านโรงเรียนทั่วประเทศนะฮะหรือว่าค่ายเพลงต่างๆก็พูดถึงว่าในระดับประเทศน่าจะใช้ได้นะฮะแล้วก็กลุ่มปตท.หรือกลุ่มอนุรักษ์พลังงานธรรมชาตินะครับแล้วก็ตามนิทรรศการต่างๆที่เกี่ยวกับโครงการพระราชดำรินะฮะเพื่อที่จะปลูกฝังให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ แล้วก็ ให้มีจิตสำนึกเกี่ยวกับประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับ ในหลวงของเราครับ
รอยเท้าพ่อย่ำนบนอบ
สำหรับค่าใช้จ่ายนะฮะจริงๆแล้วโดยประมาณการนะครับ ที่ทุกคนที่ทำใน เอ็ม วี นี้หรือว่าวิดีโอนี้หรือว่าเพลงนี้นะฮะคือส่วนใหญ่มาด้วยใจทั้งนั้นเลยครับแต่ถ้าจะให้ประมาณการค่าใช้จ่ายนะฮะผมก็จะคิดรวมทั้ง หนึ่ง ค่านักดนตรี สอง ค่าการเดินทาง ค่าตากล้องแล้วก็ค่าอุปกรณ์อาหารการกินต่างๆก็อยู่ราวเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณคร่าวๆประมาณ สี่หมื่นห้าพัน โดยประมาณครับสำหรับบทเพลงนี้ครับ
ถวายแด่องค์พ่อทรงพระเจริญ
ก็น่าจะเป็น สื่อหลักของเราทุกวันนี้คนไทยนะฮะก็จะมีสื่อทางอินเทอร์เน็ต ก็น่าจะเป็น YouTube เอ่อ Facebook Twitter หรือว่า Google Plus นะฮะแล้วก็ขยับไปอีกคือสื่ออีกทางหนึ่งคือช่องทางของ โทรทัศน์หรือว่าทีวีที่ทุกคน ต้อง ดูกันทุกวันนะฮะน่าจะเป็นช่อง สาม ห้า เจ็ด เก้า ไทย พี บี เอส ไล่ไปนะฮะคือก็เป็นระดับประเทศไปเลยครับผมหวังว่าอย่างนั้นฮะ
พระทัยพ่อหลว
ในกลุ่มสปอนเซอร์นี่ก็จะมีอยู่หลายทางนะฮะคืออันดับแรกบทเพลงนี้สามารถใช้ได้ทั่วประเทศนะฮะผมก็จะมองหลักคือกลุ่มการศึกษา แล้วก็กลุ่มปตท.อนุรักษ์ธรรมชาติเอ่อแล้วก็เป็น กลุ่ม ละครเพลงละครอย่างเอ่อกลุ่มกันตนากรุ๊ปหรือว่าเป่าจินจงจำกัดนะฮะแล้วก็ก็จะมี ค่ายเพลงทั่วไปหรือว่า ทีวีโทรทัศน์ทั่วไปครับ โดยรวม ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตขอบคุณท่านอาจารย์พรพิมลเหลืองทองนะฮะ ในรายวิชาอุตสาหกรรมดนตรีนะครับซึ่งทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะฮะบทเพลงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ไล่เรียงตามลำดับลงมาเลยคือน้องๆเอกเทคโนโลยีการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะครับแล้วก็น้องๆเอกดนตรีไทยมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์แล้วก็เอกดนตรีไทยสากลมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็ขอขอบคุณโรงเรียน ไทยรัฐวิทยานะครับซึ่งให้ความสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือว่าอาหารการกินนะฮะ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับบทเพลงนี้นะฮะก็อยากจะสื่อให้เยาวชนรุ่นใหม่นะฮะหรือประชาชนทั่วไปนะฮะ ได้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติอย่างคุ้มค่าและประหยัดนะครับโดยการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามโครงการในพระราชดำริของในหลวงครับ